อ่าตอนตอนเอาปุ่มข้าวข้าวเต้นนะครับพี่น้องระวังนะครับเพราะว่า มีไส้ไฟ ไส้ทุ่งบางนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวปุ่มพี่น้องรุดได้นะครับ นะครับพี่น้องก็ห้าทีนะครับเดี๋ยวจะได้ทำพิธีถวายกฐินนะครับเรียนเชิญเข้าข้างในได้ตอนนี้ในเต็นท์ก็เย็นสบายนะครับ ลมพัดสบาย นี่แหละครับแรงศรัทธาของพี่น้องทำให้วันนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจ ให้เรามาทำบุญรวมกันนะครับ พี่น้องระวังสายไฟนะครับระวังสายไฟติดปุ่มนะครับ อ่าลุดแล้วพุ่มวาแล้ว เห็นไหมครับ พุ่มระวังสายไฟ ระวังเกี่ยวกันนะครับ อ่าขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับอาจารย์สาย สายัน อ่านี่ปุ่มรัตภูมิมากไรครับมาตุงตรงรัตภูมิมาตัว นะครับวันนี้ตัวตัวเลย อ่าเรียกว่าป้านะครับป้าทิ้นหนังหน้าเลยนะครับป้านี่แต่ไหว้ป้าหนังหน้าเลยนะครับส่วนผมตาตั้งไว้ที่เดิมนะครับ คนที่จะตะไหว้ป้ากระทิ้นหนังหน้าได้เลยนะครับส่วนผมนี่ไอ้ไอ้ตั้งที่เดิมนะครับ